อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะคุณผู้ชมคะรายการ The People Show ของเราเนี่ยนำเสนอเรื่องโคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นเรื่องของการจัดการพื้นที่อย่างเหมาะสมภายใต้หลักแนวคิด
ครับ
มุ่งไปสู่ความยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราก็มาพร้อมกับกิจกรรมดีๆ ซึ่งเป็นการต่อยอดจากโมเดลโคกหนองนาโมเดลนะคะก็คือโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการเรียนการสอนแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็ก็มีความเข้มข้น แล้วก็เน้นทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติ มีความสนุกสนานเลยทีเดียวสำหรับผู้ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามสกู๊ปรายงานพิเศษสำหรับการทำกิจกรรมในครั้งนี้กันค่ะ
โครงการนี้เรามีเป้าหมายในการที่จะให้เม็ดเงินหมุนเวียนอยู่ในชุมชนอยู่ในท้องถิ่นงบประมาณเงินกู้นะครับที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลเพื่อนำไปสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนขณะนี้ก็มีความพร้อมสมบูรณ์แบบเต็มที่ทั้งในเรื่องของการรับผู้ที่ตกงานเข้ามาร่วมโครงการจำนวน เก้าพันเก้าร้อย กว่าคนจะเริ่มทำงานหนึ่งธันวาคมนี้การจ้างงานเนี่ยเราก็จ้างคนในพื้นที่การฝึกอบรมเนี่ยกระจายอยู่ในพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผู้เข้าร่วมโครงการทั้ง สองหมื่นห้าพัน กว่าครอบครัวบวกกับภาคีเครือข่ายที่มาเป็นผู้ช่วยจะกลายเป็นครูต้นแบบที่จะให้ความรู้กับญาติมิตรที่อยู่ในตำบลหมู่บ้านเดียวกันหรือว่าต่างอำเภอต่างถิ่นได้มีความรู้มีความเข้าใจในการน้อมนำเอาหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่สำคัญการทำตามที่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระองค์ท่านพระราชทานความเชื่อมั่นผ่านพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงหรือทฤษฎีใหม่สองสิ่งนี้จะนำพาประเทศชาติอยู่รอดได้เนี่ยเราก็มั่นใจนะครับว่าครัวเรือนที่เข้าร่วมทุกครัวเรือนจะมีโอกาสในการที่จะมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต้องกราบขอบพระคุณทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งที่ท่านได้กรุณาเห็นความสำคัญและมอบหมายภารกิจที่สำคัญยิ่งยวดนี้ให้กับข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนได้ร่วมทำงานกับภาคีเครือข่ายของเราสำหรับพี่น้องประชาชนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการหรือว่าอยากจะศึกษาเรียนรู้ก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญที่สำนักงานพัฒนาชุมชนพัฒนาการอำเภอจังหวัดแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านที่ต้องการศึกษาหาความรู้ในพื้นที่จริงรวมตลอดจนถึง สิบเอ็ด ศูนย์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้พูดคุยกันเพื่อที่จะให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับแผ่นดินไทยของเราด้วยกันนะครับ
ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครนายกเป็นแม่ข่ายในการที่จะถ่ายทอดสัญญาณในการเรียนการสอนไปยังอีก หก ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนทั่วประเทศ เพื่อให้แกนหลักที่เป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในการขับเคลื่อนโครงการได้เรียนรู้พร้อมๆกันสำหรับการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้ก็จะทำให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงในส่วนที่เป็นร่มใหญ่ของการขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตนั่นก็คือเรื่องของหัวใจของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
การอบรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของศาสตร์พระราชา กสิกรรมธรรมชาติ แล้วก็การออกแบบเรื่องโคกหนองนาโมเดล การฝึกปฏิบัติก็คือเรื่องของการเอามื้อสามัคคีที่จะให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยได้มีการลงมือทำจริง แล้วก็เอาประสบการณ์เนี่ยไปใช้เรื่องของการออกแบบฝึกปฏิบัติเป็นรูปแบบโมเดล ประโยชน์ของโคกหนองนาเราก็จะได้มีการเก็บน้ำไว้ในพื้นที่ของเราเพื่อใช้ในการเกษตร เพราะในหลวงท่านบอกว่าน้ำคือชีวิต ถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำการเกษตรได้เป็นการพึ่งตนเอง แล้วจะเกิดความยั่งยืนให้พี่น้องประชาชนได้เห็นผลเป็นรูปธรรมในพื้นที่ครับ
ต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้ให้แนวคิดนโยบายในการที่เราจะไปขับเคลื่อนทางรอดของประเทศไทยเนี่ยคือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเราต้องเข้าใจว่าโคกหนองและนามันสามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้อย่างไรคือเราต้องรู้มากกว่าคนอื่นเพื่อที่จะไปเป็นพี่เลี้ยงให้ทั้งพัฒนากรพัฒนาการอำเภอรวมไปถึงผู้เรือนต้นแบบหรือเจ้าของแปลงห้าวันเนี่ยเราต้องต้องเก็บเกี่ยวให้มันได้มากที่สุด
เป็นการเรียนรู้เอามือสามัคคีครั้งแรกที่เราได้มาเรียนรู้ทั้งในเรื่องของทฤษฎี ในเรื่องของความหมาย ในเรื่องของการปฏิบัติที่เราเรียนรู้กันก็คือเรื่องของการออกแบบมองตรงส่วนไหนบ้าง ในพื้นที่ของเราเนี่ยควรจะปรับยังไงทุกทิศทางยังไงบ้างพอกลับจากนี้ไปแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มที่ไปคุยกับครัวเรือนต้นแบบของเราแล้วตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปคุยกับเขายังไง แต่วันนี้เรารู้แล้วว่าถ้าเราออกแบบได้เข้าใจในเรื่องทฤษฎีเราต้องเอาหลักกสิกรรมเอาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้เนี่ยมันจะวางรูปแบบตรงไหนในพื้นที่สิบห้าไร่ของเรา
โครงการนี้เป็นโครงการที่เห็นผลเกิดผลผลิตที่ชัดเจน แล้วก็สามารถขยายผลเกิดผลสำลิดที่จะพัฒนาตนเองนะคะ เพื่อไปพัฒนาคนอื่นๆได้ เป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนโครงการให้กับพี่น้องประชาชนให้มีความสุขที่ยั่งยืน ค่ะ